ตัวขึ้นใหม่ความมั่น นี่ ขยง
เชิญที่ห้องแข่งขันที่หนึ่งด้วยนะครับ เอาด้วยนะครับ เชิญเลยครับ ที่มีลูกบิ๊ก สระบุรีนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ คู่แปดริ้ว ตีเดอะเบส สายภรรยากับพีพุทธิพงศ์นะครับไม่มี
โอ้ยโต
ชัยภูมิเน็ตชัยภูมิ
เดี๋ยวเรียกนอกเน็ตเน็ตเน็ตพูดต่อไปใครพูดต่อไปพูดต่อไป
คู่ต่อไปจะเป็นมังกรไฮครับ
ครับสื่อเขาจะถ่ายภาพเชิญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อ
เส้นแรกก่อนนะเส้นสองไม่ประกาศนะ
อาจจะปาดไหม
พรุ่งนี้จะมีการแจกเอ่อเอ่อทุนการศึกษาในการให้นักเรียนไปเรียน น่าจะถ้าผมฟังไม่ผิดน่าจะประมาณร้อยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนโดยประมาณสองหมื่น หรือจะถึงสามหมื่นห้าหมื่นแล้วแต่เพื่อนเพื่อนพี่เดชที่มีอันจะกินกันแต่ละท่านจะมาเพิ่มตอนหลังหรือเปล่า พรุ่งนี้จะมีการแจกตอนเย็นฮะในโรงในโรงโรงเรียนข้างๆเนี้ยแต่ผมยังไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะถ้ายังอยู่ก็ขอขอเชิญเพราะผมเชื่อว่าพี่เดชเนี่ยทำทุกปีปีที่แล้วแกบริจาคไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดได้ประมาณสามสิบล้าน สามสิบล้านผมเชื่อว่าอันเนี้ยเราต้องการคนแบบนี้ในสังคมนะเพราะว่าเพราะว่าพี่เดชเนี่ยเป็นหนึ่งใน ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าทุกครั้งก็จะมีการนึกถึง น้องๆลูกหลานๆเหลนๆหลนๆของเราเนี่ยนะฮะเอาไป ศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาก็ดีอาหารการกินเรื่องเรื่องปากเรื่องท้องก็ดีอันนี้เราต้องมาให้กำลังใจแกแต่ส่วนการจัดการแข่งขันวันนี้ชิงดำการกุศลเนี่ยเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกผมไม่รู้ไม่ไม่ใช่ไอเดียผมแต่ผมก็ถือว่าเออมันก็โอเคนะจะได้มารวมตัวกันเพราะระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆแต่พวกเรามาด้วยใจล้วนๆนะเราอยากให้เราให้กำลังใจพี่เดทีมงานพี่เดแล้วก็มีทั้งคุณโก้ท่าทรายแล้วก็เพื่อนๆผู้ใหญ่ของพี่เดที่น่ารักทุกคนนะครับ
ต้อง ถึงวงการสนุก แต่ที่มีการพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหน
เออจริงๆแล้วมีการเรามีการพัฒนามาตลอดนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ผมว่าทัวร์นาเมนต์ยังน้อยไปนิดนึงผมผมผมเป็นคนมีความต้องการสูงก็คืออยากจะ เรามีเจ็ด Thailand Ranking มีอีกหนึ่งเอ่อเอ่อชิงแชมป์ประเทศไทยหกแดง ผมอยากมีจัดลีกหกแดง เพิ่มมาอีกเจ็ดรายการถ้าเป็นไปได้อยากให้นักกีฬาไทยเนี่ยยุ่งยุ่งเลยแบบไม่ต้องไปไหนเลยพูดตรงว่าไม่ต้องไปพึ่งอังกฤษเราก็อยู่ได้ เพราะผมเชื่อว่านักกีฬาไทยจีนตอนนี้และโดยเฉพาะเมืองไทยเราเป็นเมืองอะไรมันเมืองท่องเที่ยวไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากมาเมืองไทย ระหว่างจีนกับไทยจีนใหญ่กว่าเรานะ
คุณเตี้ยขอนแก่นนะครับรายงานตัวเข้าแข่งขันที่หนึ่งด้วยครับ
จีนใหญ่กว่าเราแต่ใครๆเพื่อนผมมีนักสนุกเกอร์เยอะอยากไปเที่ยวเมืองไทยมากกว่าเพราะอะไรอาหารก็อร่อย มีทั้งภูเขาต้นน้ำลำธาร
เตี้ยขอนแก่นครับ
ทะเลอาหารทะเลถูก แล้วก็สด
รายงานตัวที่โต๊ะแข่งขันที่หนึ่งด้วยครับ
ผลไม้ก็เยอะน้ำตกก็เยอะ แล้วพูดง่ายว่า แล้วพวกเราเป็นคน friendly คือเป็นคนที่มีมิตรภาพ นะน่ารักทุกท่าน ค่าครองชีพก็ไม่แพงมาก ก็อย่างที่เป็นห่วงนะเป็นห่วงในอนาคตเพราะว่าตอนนี้เราเปิดเปิดเสรีภาพมากขึ้น อาจจะกลัวว่ากลัวจะมีคนต่างชาติมากอยู่ มากกว่าคนไทยในในอนาคตหรือเปล่าที่เราไม่รู้นะ แต่ผมผมเชื่อว่าเราก็ค้าๆกันไปเนี่ยเพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผม
เงินเงิน
นะฮะเอาเงินร่วมทุน ร่วมทุนช่วยโรงเรียน
ช่วงเรียน
ครับครับ
โรงเรียนกับวัดสองแห่ง
โรงเรียนกับวัดสองแห่งครับ
หรือเป้าหมายหลักหลักคือเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังจะมีการจัดแข่งขันหรือกิจกรรมแบบนี้ทุกปีไหม
สร้างกิจกรรมครับ ให้เศรษฐกิจพื้นบ้านกระเตื้องขึ้นมาหน่อย เศรษฐกิจมันค่อนข้างจะแย่ตอนนี้ ครับผม
แล้วก็เงินจำนวนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็
ก็หลักล้านนะครับ ครับผม
ก็
หลายล้านนะครับ
ในกีฬาคู่แรกนะ
แมตช์นี้
การบริจาคโรงเรียนต่าง
ครับของ รอบ
ก็
หนึ่งร้อย
บริจาค
ก็มอบให้ทางผอเป็นกิจการ
นะครับหรือรอบรอบสองนะ ก็ทาง
ครับพรุ่งนี้ถึงทำ
ทีมงานนะครับของรายการ
โอเคครับ ขอบคุณครับ